ไหนคะเนี่ย
ของรูดของรูด
คลองรูดนะคะ
คือ ลองเข้ามาแล้วก็ ตกกระไดพลอยโจรต้องลองทางด้วย
พี่เขาน่ารักอะนะ นี่ที่นี่เลยท่าคลองรูด นี่ลำละเท่าไหร่นะคะ
ลำละ300 ครับ
300 บาท
300ไม่จำกัดเวลา
ไม่จำกัดเวลาครับ
พายได้เย็นๆอ่ะเที่ยงคืนก็ได้
เอ้ย
ได้เลย
เดี๋ยวที่ขอขึ้นมาก่อนนะ เรากำลังจะไปดู ตอน้ำเหรอบอม
บอกว่าส่วนใหญ่ถ้าขึ้นไปข้างบนอ่ะเขาก็จะแบบไปเล่นน้ำกันเพราะว่าน้ำมันใส
เหรอ
เราก็จะไปดูกันแต่ว่าการใช้เวลาพายเนี่ยก็ประมาณสัก20 นาทีเขาบอกประมาณสักกิโลนึง แล้วก็พายแบบไปเรื่อยๆอ่ะ แต่น้ำใสจริงๆนะค่อนข้างใสเลย
แล้วคุณรู้ป่าวว่าน้ำเป็นรสชาติอะไร นิกชิมให้ดู
จืด
เฮ้ย คุณชิมแล้วเหรอ
จืด
เฮ้ย
สนิท
น้ำจืด แล้วเราซื้อน้ำเปล่ามาทำไมอ่ะ
กินน้ำคลองกัน
อ๋อโอเค เขาว่าไงคะ
อีก300 เมตรโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว ค่อยชั่วหน่อยบอมตรงมาแล้วโลครึ่งไง เขาบอกว่าโลเดียว มาดูแล้วไม่น่าโลเดียวนะดูจากสายตาแล้วเนี่ยน่าจะเกินโล
ดีนะเขามีทุ่นอย่างเงี้ยให้ตลอดเนาะ
บอก
เนี่ยเนาะโอ้ ใสมากเลยค่ะที่รัก น้องๆเขาเล่นน้ำกันอยู่น้ำอย่างเย็นอ่ะ อะไรคะ
เจอลิงครับลิงจักจัก โอ้โหตรงนี้นี่ต้องบอกว่าสวยเหมือนกันเนี่ย เขาบอกว่าตรงไปอีกนิดนึงจะเป็นตาน้ำผุด แต่ตอนนี้ผมต้องกินน้ำหน่อยแล้วครับ ขอน้ำแดงหน่อยครับน้ำแดงโซดามะนาว โอ้โหมัดสเทปเลยอ่ะเอากล้องเลยฮะ
ตรงไปอีก
ต้องพายยากนิดนึงนะเพราะว่ามันจะต้องแบบ
ค่ะ
กะเรือให้แบบแม่นๆหน่อย
โอ้ยมีน้ำไหลออกมา
เมื่อกี้บอมเหมือนบอมเจอแมงมุมอาคันทูล่าเนี่ย
ถึงแล้วค่ะ
บอกว่าเมื่อกี้ทางที่เรามามันผิดทาง
สระน้ำผุด
แต่อันนี้ถูกทาง
เนี่ยตรงนี้เหรอเออตรงนี้เป็นน้ำผุดขึ้นมาเธอ
โอ้จริงนิก น้ำมันเนี่ยแหล่งกำเนิดเลยเนี่ย มันทำให้น้ำตรงนี้เชี่ยวเลยดูดิ ไหลไปทางนู้นหมดเลย
โอ้
โอ้โหใสด้วยแต่ตรงนี้ห้ามลงเล่นน้ำ โอ้โห โอ้โหใหญ่จริง
อุ้ยปลาดิเธอ
ปลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เขาไม่ได้เอาไว้เป่าเล่น เขาไว้เป่าแบบขอความช่วยเหลือ แบบเป่าแรงๆอ่ะ <laughs> แล้วหนูว่ายน้ำเป็นกันตั้งแต่กี่ขวบเนี่ย ไม่เป็น เอาหนูว่ายน้ำไม่เป็น โอ้ แบบนี้เขาเรียกว่าไมเคิลเฟลป์แล้ว
ไม่น่าเชื่อนะ เนี่ยมันชิวมากเลยนะ ไปเลย ยาวๆไปเลยนะ เสียอ้าวเด็กคนนั้นมาอยู่ข้างหน้าต่อปะเนี่ย อ๋อไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ โอ้เราถึงแล้วตรงนี้ นั่นคือจุดที่เราเอาเรือมา เราเอาเรือไปคืน อ๋อสุดยอด ได้เหงื่อได้เหงื่อ
เล่นน้ำสนุกมาก น้ำใสเย็นเจี๊ยบ เหนื่อยไหมคะต้องถามคนนี้
เหนื่อยตาย
เล่นน้ำเหรอคะ อ๋อโอเคค่ะ ลองเดินไปดูไหมบอม ตรงนู้นใช่ไหมคะ
ได้ได้ อ๋อเดินไปดูก็ได้
ไหน เดี๋ยวเอาอันนี้คืนพี่เขาก่อน
คุณถอดกัน
เพราะเดี๋ยวนี้จะ เอาถังขยะอยู่ไหนคะ